ทุกคนคะ นี่คือโบนัสย้อนหลังของเราที่เราไม่ได้หยุดเหมือนคนอื่นเขา แต่นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปบริษัทของเราเนี่ยจะหยุดให้ทุกคน5วัน บริษัทเนี่ยต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกันทำงาน นี่ค่ะ หยิบได้เลยค่ะ
เออบอสคะแล้วของหนูล่ะคะ
เธอเพิ่งเข้ามาทำงานไม่ถึงเดือนเลยนะจะเอาโบนัสเหมือนคนอื่นแล้วเหรอ นี่คนอื่นเขาเนี่ยอยู่กันเป็นปีๆเลยนะ ไปทุกคนกลับบ้านได้ครอบครัวของเราเนี่ยรอเราอยู่ เดี๋ยวแก้ม เธออยู่ทำโอทีก่อนนะถ้าไม่เสร็จเนี่ยยังไม่ต้องรีบกลับ
เออ บอสคะทำไมคนอื่นเขาได้กลับบ้านก่อนแล้วหนูต้องอยู่ทำโอทีคนเดียวล่ะคะ
บอกให้อยู่ทำต่อก็ทำต่อไปสิจะถามเยอะทำไม ถ้าทำไม่เสร็จเนี่ยไม่ต้องกลับนะ ไปไปได้ละ
เฮ้ย
ทำงานไม่ถึงเดือน แต่เสือกอยากได้โบนัสเหมือนคนอื่น คนอื่นเนี่ยเขาทำงานเป็นปีๆ แล้วเธอ ทำอะไรให้บริษัทบ้าง ไม่เจียมตัวซะเลย
เนี่ย ไม่สร้างประโยชน์อะไม่ว่านะแต่อย่ามาสร้างปัญหาให้บริษัทก็พอ
จริง แล้วหยุดหลายวันเนี่ย หวังว่าพวกฉันกลับมา จะไม่ต้องมานั่งตามงานจากเธอเนาะ
ออกมาทำงานแบบนี้แล้ว ก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่ละ อย่ามาเป็นภาระแล้วกัน
เออ ทุกคนไหนๆก็จะหยุดยาวกันแล้วอะ เราไปกินชาบูกันไหม <coughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ย ป๋าทามเลี้ยงเองครับ
เฮ้ย ของฟรีอย่างงี้ก็ไปสิครับ
ก็ไปดีครับ
ไปเลยครับโอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บคัก
เธอจะไปไหนอะงานเสร็จแล้วเหรอ
เออเสร็จแล้วค่ะบอส
เงินเข้ายัง
เงินอะไรเหรอคะ
ก็ดูในโทรศัพท์สิ
ไหนบอสบอกว่าได้หลังสิ้นเดือนไงคะ
คนอื่นเนี่ยรอได้แล้วเธอเนี่ยรอได้ไหมล่ะ
ฮัลโหลค่ะพ่อ หนูได้งานแล้วนะคะ
จริงเหรอลูก ดีแล้วล่ะ ตั้งใจทำงานด้วยนะ แล้วปีใหม่นี้ได้กลับบ้านไหม
พ่อคะปีใหม่นี้หนูคงไม่ได้กลับบ้านนะคะหนูเพิ่งมาทำงานคงไม่ได้หยุดค่ะ
งั้นเหรอลูก
ค่ะพ่อเออแล้วพ่อบอกแม่ด้วยนะคะให้รักษาตัวที่โรงพยาบาลฟังที่หมอเขาบอกด้วยส่วนเรื่องค่ายาค่ารักษาเดี๋ยวหนูจัดการเองนะคะพ่อ
พอรู้ ลูกนั่นแหละ ดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ค่ะพ่อ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ หนูคิดถึงพ่อกับแม่นะคะ
คุณเป่าเดี๋ยวไงคุณเนี่ยจ่ายเงินเดือนให้คุณแก้มก่อนได้เลยนะแล้วก็ให้เขาทำงานล่วงเวลาส่วนค่าล่วงเวลาเนี่ยคุณจ่ายเขาเป็น3 เท่า
ได้ครับบอส
ถึงแม้บริษัทของเราเนี่ยจะเป็นบริษัทเล็กๆแต่ในเมื่อพนักงานมีปัญหาเนี่ยเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ แล้วอีกอย่างแม่เธอไม่สบายไม่ใช่หรอ รีบกลับไปดูแลแม่เธอสิ ไปทำหน้าที่ลูกที่ดี อ่ะ นั่นเนี่ยเป็นของฝากที่จะให้พ่อกับแม่เธอ เวลานี้เนี่ย ก็คงไม่มีรถแล้วแหละ เธอขับรถบริษัทกลับได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะบอส ขอบคุณจริงๆค่ะ หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะตั้งใจทำงาน
จ้ะ ไม่เป็นไร รีบไปเถอะ
ขอบคุณมากนะคะบอส
พนักงานก็คือคนในครอบครัวของเรา ในเมื่อคนในครอบครัวของเราเดือดร้อน เราก็ต้องช่วยเหลือสิ มันคือเรื่องที่เราต้องทำ